นางลิน แหกตาดูสภาพสิ พูดให้ฉันฟังหน่อยสิ เก่งนักไม่ใช่หรอ บอกวิธีอันแสนชาญฉลาดของแกมาให้ฉันฟังให้ฉันสบายใจหน่อยสิฮะ
โอ๊ย จะมาประชดประชันอะไรกันตอนนี้แล้วแค่นี้ก็มึนหัวจะตายห่าอยู่แล้ว
เอ้า ทำไมมึนซะละอีดอก ฮะ เมื่อกี้ยังเฟียสกีอยู่เลยไม่ใช่หรอ ฉันคิดว่าแกคิดแผนการเอาไว้แล้วซะอีกว่าถ้าแม่เขามาตามลูกชายคืนเนี่ยแกจะทำยังไง ฉันเหนื่อยเหนื่อยที่คอยมาตามล้างตามเช็ดปัญหาที่ฉันไม่ได้ก่อเข้าใจไหม
ขอโทษนะพี่เลิศขอโทษจริงๆนะ ขอโทษขอโทษ
ต่อไปนี้ แกห้ามพาผัวเด็กของแกมาที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ผีบ้าที่ไหนมาถล่มเหมือนวันนี้อีกอ่ะ
เออพี่เลิศ
ทำไมอ่ะ อีนางเคสมันมาหาเรื่องเราเราก็แค่สู้มันกลับสิ จะไปกลัวอะไรอ่ะพี่ก็เคยช่วยฉันตลอดนี่
แกว่างนักเหรอนะนางลินฮะ ที่จะคอยคิดแผนการไปสู้รบปรบมือกับนางเคสมันตลอดเวลา ทำตัวเป็นสกอยว่างงานพอตกเย็นปุ๊บก็รวมตัวกันไปตบคู่อริงี้หรอ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมลิน แค่แกเดินออกจากเด็กคนนั้นน่ะ ชีวิตแกก็จะสงบสุขแล้ว
เดินออกมาจากชีวิตคทาเนี่ยนะง่าย มันง่ายสำหรับพี่แต่มันยากสำหรับฉันไง ฉันถามพี่อะ ถ้าเกิดมีคนบุกมาตบพี่บอกให้เลิกกับพี่ชาญ พี่จะเลิกกับพี่ชาญเพียงเพราะว่าพี่ไม่อยากมีเรื่องไหม ฮะ พี่เลิศ เราสองคนทีมเดียวกันน่ะพี่เคยช่วยฉันมาตลอดอะ ครั้งนี้เราต้องสู้กับมัน สู้กับนางเคสเพื่อยืนยันว่าการที่ฉันรักกับคทามันไม่ใช่เรื่องผิด มันไม่มีสิทธิ์มาขัดขวาง เราต้องไฟกับมันจนกว่ามันจะเป็นคนที่ยอมแพ้ไปเองไม่ใช่เรา